สวัสดีครับมาพบกับเรานะครับพาตูรูช้างคู่ใจปลายก้นเมืองนะครับหรือว่า อีกช่องหนึ่งนะครับช่องครอบครัวตัวกลมนะครับวันนี้นะครับก็มารับพ่อเสกนะครับนี่ จะรับพ่อเสกของเราไปอยู่ที่ป่านะครับ อ่าอยู่ที่ป่านะครับนี่อยู่บนคอช้างนะครับนี่ เดี๋ยวเราจะแวะหาวาวาก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ หรือว่าวาวาเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะนี่มาอยู่กับ บรรยากาศเนี่ยครับเป็นนานาปรังนะครับนาปรัง แต่ว่า ปีนี้เขาทำเยอะอยู่ดีนี่นะครับเรามาถึงบ้าน สวนลุงสูงวัยหรือว่าลุงโสวนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราจะแวะไปหาวาวาก่อนแป๊บหนึ่งนะครับนี่ เห็นไหมครับบ้านสวนของลุงโสวก็น่าอยู่เหมือนกันนะครับเห็นไหม นี่ช้างของเราทุกเชือกนี่จะอยู่แค่อยู่บ้านสวนเกือบทุกเชือกก็เลยว่าได้นะครับอ่าอย่างเช่น อ่านุ่มเซกวาวาบุญยีนตูรูนะครับ อีกของเราก็อีกส่วนหนึ่งก็อยู่ที่ หมู่บ้านช้างก็บ้านสวนเหมือนกันครับสวนช้างนะครับโอ้ย นี่ครับ ลุงสูงวัยอยู่นี่นะครับ บ้านสวนนะครับนี่ครับอยู่แบบธรรมชาตินะครับธรรมอะไรเขาเรียกว่าธรรมชาติบำบัด <laughs> อยู่ดีกินดีครับโน่นเจ้าตัวน้อยหวาหวาของเราอยู่นู่นนะครับอยู่นู่นนะครับ เราไปดูหวาหวาก่อน ไม่ใช่เข้าไปแล้วออกมาจะร้องตามเขาอกอกอกบ่
โอเคมาเยี่ยมมาเยี่ยมเป็นยังไงไอ้หนู
นี่ ไอตัวน้อยไอจ้อน
ตีตูดหน่อยสิ
เป็นไงบ้างวะวะ
วันนี้เป็นบรรยากาศพา เอฟ ซี นั่งรถบรรทุกโต้ลมหนาว
ครับ นี่ครับโอ้นี่บรรยากาศอยู่กับ
มือบวมเลยนะดูอ่ะมือ
ท้องไร่ท้องนาตะวันขึ้นยอแสงแล้วนะครับวันนี้นะครับ ตะวันเขาเรียกว่าถ้าไอ้มูเดงเขาว่ากำลังออร่านะครับ ตะวันกำลังออร่านะครับตะวันกำลังขึ้นเขาว่าเนาะ นะครับ
ภรรยาอ่อนจากไหนอะไร
อยู่นี่นะครับเห็นไหม ตัวนาอยู่เหมือนกันเด้บ้านสวนลุงสูงวัยนี่ ฮะ โอ้วันละสองสามล้าน อ่าไปะเดี๋ยวเราเดินทางไปต่อเลยนะครับ
ปาประเสกปะประเสกไปก่อนเลย
อืมเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเดินทางต่อนะครับ
เอาหวาดูดูดูหวาดูดูพยายามพยายาม
นี่ครับ อีกไกลอยู่ดีครับนี่ประมาณอีกสักสองสามโล อืม อืม เนี่ยไว้ถูต้นไม้นี่บ่
ตามที่ฮุจีเออนะฮะบอททูทำ
โอ้นี่ที่ถูต้นไม้ครับครับนี่เห็นไหม อันนี้เขาเรียกว่าหลักถูหลักถู หลักถูนะครับนี่เห็นไหม โอ้หลักเยอะแยะเลยหลักถูของวาวานะครับนะ ไงก็ขอบคุณลุงสูงไว้นะครับที่ดูแลช้างให้นะครับ เดี๋ยวเราต้องพาคุณเสกของเราไป อ่าอยู่กับธรรมชาติก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเราไปดูเลยนะครับว่าวันนี้จะเอาพ่อเสกไปไว้ตรงไหนนะครับ อ่าตามไปเลย let's go เลยนะครับ นี่ก็คือเป็นปากทางออกนะครับ เห็นไหมครับ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะครับที่เขาว่านะครับเนาะ มันก็เป็นจริงอย่างที่ คำโบราณเขาว่านะครับทุกสิ่งทุกอย่าง นี่ไปไปต่อกับโปเซของเรา อ่าตอนนี้เราก็เดินทางมาแล้วนะครับ นี่ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับตอนนี้นะครับ อ่าเราเดินมาแป๊บเดียวนะครับตอนนี้ตอนนี้เราเดินมาข้ามข้ามจะข้ามจังหวัดแล้วนะครับจะข้ามจังหวัดแล้วนะครับนี่ ขึ้นสะพานนะครับขึ้นสะพาน นะครับมองไกลๆนู่นเป็นหลังคาสีน้ำเงินนะครับเป็น อ่าบ้านสวนขวัญพาตูรูนะครับอยู่ตรงนู้นนะครับมองมาแต่ไกลก็จะเห็นเลยนะครับท่านใดที่จะมาหาเรา อ่า ขึ้นสะพานเสร็จนะครับก็จะเห็น อ่าโรงช้างเลยนะครับเรือนโรงพักช้างเลยครับบักใหญ่บักเอฟเลยนะครับอยู่ไกลๆนะครับอยู่ริมน้ำนะครับ ได้บรรยากาศมากเลยนะครับวันนี้นะครับก็กำลังจะข้ามแม่น้ำนะครับแม่น้ำมูลนะครับ เพื่อที่เอาช้างไปผูกฝั่งนู้นนะ มาแต่เหงานครับ ครับผม นะครับก็ ข้ามไปแล้วนะครับนี่ ภาพอาจจะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเราอยู่บนช้างเนาะ ภาพก็จะโยกเยกโยกเยกเลยนะครับต้องขอประทานโทษขอประทานอภัยนะครับมองไปไกลๆเลยนั่นแหละครับ บ้านขวัญผาตูลูนะครับเนี่ย นี่เราจะลงไปแล้วนะครับจะเข้าพื้นที่ขอเข้าพื้นที่จังหวัดสุรินทร์นะครับนี่ครับ เมื่อกี้เรา อยู่ที่ บุรีรัมย์นะครับตอนนี้เราจะข้ามจังหวัดแล้วนะครับข้ามจังหวัดกำลังจะจะสุดเขตแล้วนะครับจะสุดเขตแล้วทางนี้นะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ ชุมพลบุรีจ้ะ
อ๋ออันนี้นะครับเข้าสุรินทร์แล้วนะครับ เนี่ยเราไม่ธรรมดานะครับขี่ช้างข้ามมาเลี้ยงอยู่ที่สุรินทร์นะครับอืมธรรมดาอยู่บุรีรัมย์เดี๋ยวนี้ข้ามมาเลยนะครับมาถึง อ่า สุรินทร์นะครับบุรีรัมย์สุรินทร์ก็แค่ปากซอยนะครับ โอ้ทำไร <laughs> บารอยโกย <laughs> อ่าเดี๋ยวเราไปต่อเลยครับ ครับตอนนี้นะครับเราก็ เอาบุญเย็นของเรามาผูกแล้วนะครับนู่นเดี๋ยวซูมมาดูใกล้ๆครับบุญเย็นนะฮะ นี่หญ้าเยอะแยะมากมายเลยนะครับนี่เขาเรียกว่ามายาลาบ ยักษ์นะครับนี่ ช้างของเราก็เหมาะเลยกับบุญเย็น นี่แหละครับเป็น พื้นที่ที่เหมาะกับการผูกช้างมากเลยนะครับเดี๋ยวเราไป พาโปเสกของเราไปดีกว่านะครับ หาไปโปเสกไป เดี๋ยวเราเหลืออีกของโปเสกนะครับที่ยังไม่ได้ผูกนะครับ มาเร็วเสกมา มาของโปเสกก็สวยเหมือนกันหญ้าเยอะเหมือนกันนะฮะ ไป เดี๋ยวให้รถขนเชือกของเราไปก่อนนะฮะ
ลงตรงไหน
ลงตรงนั้นแหละตรงที่พ่อเสกลงกันแหละ นี่ มาพ่อเสกมาเร็ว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  เดี๋ยวจะพาพ่อเสกของเราไปปลูกบ้านนะครับหลังจากปลูกบุญเย็นเสร็จแล้วนะครับ มาเร็ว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  มาเร็ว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  มาโอ้โหปีนี้รู้สึกว่า สมบูรณ์อ้วนท้วนมากเลยเนาะพ่อพลายเนาะ เดี๋ยวเราจะพาพ่อเสกของเราไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เนี่ย นี่ฝั่งนี้นะครับของพ่อเสกนะครับ หญ้าเยอะเหมือนกันเลย หญ้าเพียบเลยนะครับ ไป พ่อเสกไปโกน เมื่อกี้ก็ดันรถนะครับดันรถขึ้นมา โอ้ยเสียนจะลำบากนะครับเนาะ ฝั่งสูงเกินไปนะครับ เราจะอยู่ฝั่งนี้เพราะว่าเมื่อกี้ได้ลงมาดูแล้วนะครับเหมาะกับการปลูกเหมือนกัน เหมาะมากเหมาะมาก นะ แต่ว่าของโปรสิกนี่ อยู่หลายๆวันเลยเลยครับเพราะว่าเชือกนี่โอ้โห สี่สิบห้าสิบเมตรได้นะครับความยาวของเชือกนะครับ ก็ กินจนอิ่มอิ่มหนำสำราญเลยเลยเนาะ อืม เดี๋ยวเรา จะพาพ่อเสกไปตรงนู้นก่อน ไปดูว่า จะผูกตรงไหนดี แต่ว่าหญ้านี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับโอ้โห <laughs> มายาราบก็มี เนี่ย เดี๋ยวเราไปรอดูก่อนว่า เหมาะตรงไหนนะครับแล้วก็เอาเชือกวัดไปก่อน มามาเซมานี่นะมา โอ้หญ้าเยอะมากหญ้าธรรมชาตินะครับเยอะมากเลย เพราะว่าส่วนมากช้างที่มาผูกแถวนี้ เขาจะไม่ผูกกันนะครับเพราะว่าของเขานี่คือ จะเล่นต้นไม้ต้นยูคานะครับ ของเรานี่ไม่เป็นไรนะครับผูกไว้กับตรงไหนก็ได้ ขอแต่ให้มีหญ้าให้เขากินนะครับ เห็นไหมโอ้หญ้าเยอะแยะมากเลย ไม่รู้เขาให้ผูกหรือเปล่า เขาไม่ห่วงเรามั้งเนาะ นี่ว่าจะผูกต้นนี้ครับนี่นี่ เนี่ยว่าจะผูกต้นนี้แหละ เดี๋ยวเราต้องวัดเชือกก่อนนะฮะ ว่าถึงทางไหม มามาเซมามามา มาเร็วมาเร็วมาเร็ว อ่ะ ไม่เป็นไรครับยูเสกไม่เล่นยูคา ฮะ โอ้ย เน่สินี่นะครับ ส่วนมากไม่มีใครเขาผูกกันหรอกครับมีแต่เราเนี่ยแหละผูกนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาพอสิเอาดึงเชือกมา
ถึงว่าจะมาจ้องให้
เออไม่ต้องนะครับอันนี้เหมาะมากเหมือนกันนะครับถ้าชอบคลิปนี้ไลค์นี้นะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะครับในช่องพาตูลู ช้างคู่ใจพลายคอนเมืองนะครับแล้วก็อีกช่องหนึ่งช่องครอบครัวตัวกลมครอบครัวช้างนะครับ สวัสดีครับ